สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาทิติยา สังแก้ว นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา ชั้นปีที่สอง วันนี้จะมาแสดงบทบาทสมมุติในสถานการณ์ที่นักเรียนขาดเรียนบ่อย และค้างส่งงานหลายชิ้น ครูจึงเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูขอคุยกับศศิวิมลสักครู่นะ ช่วงนี้ครูสังเกตเห็นว่าศศิวิมลไม่ค่อยเข้าชั้นเรียน ครูอยากทราบว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้หนูมีปัญหาทางบ้านค่ะเลยไม่ได้เข้ามาโรงเรียนค่ะ
ครูเข้าใจนะ แล้วศศิวิมลคิดว่าการไม่เข้าชั้นเรียนจะส่งผลอย่างไรกับงานที่ครูมอบหมายคะ
ทำให้หนูไม่เข้าใจงานค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งงานได้ค่ะ
ถ้าศศิวิมลไม่ส่งงานต่อเนื่อง คิดว่าจะมีผลอย่างไรกับผลเรียนปลายภาคของเราคะ
ก็จะทำให้คะแนนของหนูน้อยค่ะแล้วก็ไม่ผ่าน
ถ้าศศิวิมลอยากให้ผลการเรียนดีขึ้น คิดว่าควรเริ่มปรับปรุงจากตรงไหนก่อนคะ ระหว่างการเข้าชั้นเรียนหรือการจัดการงาน
หนูต้องมาโรงเรียนสม่ำเสมอค่ะแล้วก็เข้าเรียนบ่อยๆ
ดีมากค่ะ ครูเห็นด้วย แล้วมีอะไรที่ครูสามารถช่วยสนับสนุนที่ให้ศศิวิมลมาเรียนได้ทันเพื่อนหรือว่าส่งงานได้ทันเพื่อนก็บอกได้เลยนะ
เอ่อหนูอยากให้ครูอธิบายงานที่หนูพลาดไปค่ะแล้วก็ขยายส่งงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้เลยครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ ครูเชื่อว่าศศิวิมลสามารถที่จะปรับตัวได้แน่นอนค่ะ
เอ่อขอบคุณค่ะหนูจะพยายามส่งงานทุกชิ้นให้ครบค่ะ